สวัสดีครับ ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก นักเรียนจ่าอากาศเหล่าทหารอุตุนะครับ เป็นนักเรียนจ่าอากาศ ปีการศึกษา 2568 นะครับ เหล่าทหารอุตุรุ่นที่ 31 นะครับ จะให้ทุกคนได้รู้จักว่าน้องๆแต่ละคน เป็นใครนะครับ มาจากไหน ครับ เหตุผลใดจึงเลือกเหล่าทหารอุตุ กำหนดเองหรือฟ้าลิขิตนะครับ เชิญชมครับ
กระผมนักเรียนจ่าอากาศฐานทัพดีมันเหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัด101กองพันที่2จบจากโรงเรียนวัดหนองแวงวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุ กับผมนั้นมีความชื่นชอบในด้านสภาพอากาศอยากเรียน รู้เกี่ยวกับสภาพอากาศและอยากเป็นนักพยากรณ์อากาศ ครับผม
กับผมนักเรียนจ่าอากาศเรดานาคสวัสดิ์เหล่าทหารอุตุชั้นปี1สังกัดกองร้อยที่1กองพันที่2จบจากโรงเรียนพระแม่สกุลสงเคราะห์ จังหวัดนนทบุรี เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะ เหล่านี้มีความน่าสนใจและผมชอบ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเหล่านี้ครับ ขอบคุณครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศณัฐพัฒน์ชงเปีย เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัดกองร้อยที่1กองพันที่2จบจากโรงเรียนสายธรรมจันทร์จังหวัดราชบุรีเหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุ เพราะมีความแปลกใหม่น่าสนใจท้าทายตัวเองดีครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศอภิวิทย์อยู่ดีเหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัดกองร้อยที่2กองพันที่1จบจากโรงเรียนปิยมิตรวิทยาจังหวัดพะเยาเหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะว่า อยากลองสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองครับ
กระผมนักเรียนจ่าอากาศสุภกรหลงแสงเหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัด102กองพันที่2จบจากโรงเรียนสาธิตเกษตรกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะว่าเป็นสายงานที่น่าสนใจเป็นงานที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนและอยากจะทำงานในสายนี้ครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศธนกิจเลไลเหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัดกองร้อยที่1กองพันที่2จบจากโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะว่ากับผมสนใจในด้านอุตุนิยมวิทยาและการปฏิบัติงานของสายเหล่าของสายงานทางด้านอุตุนิยมวิทยาและการเจริญเติบโตของเราครับ
กระผมนักเรียนจ่าอากาศอานนท์พลายชีวะเหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัดกองร้อยที่2กองพันที่2จบจากโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราเหตุผลที่เลือกทหารเหล่าอุตุเพราะอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศธนวิทย์ คงรอด เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัดกองร้อยที่2กองพันที่1จบจากโรงเรียนสารวิทยาจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ เหตุผลที่ชอบเหล่าทหารอุตุครับ เป็นเหล่าทหารที่มีความท้าทายครับ เป็นเหล่าที่มีความแปลกใหม่ สายงานมีความน่าสนใจครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศทางเอกจันเที่ยง เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัด กองร้อยที่2กองพันที่1จบจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลจังหวัดอุดรธานี เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะว่า อยากลองท้าทายในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน เหล่าอุตุเป็นสิ่งที่น่าสนใจและแปลกใหม่ครับ
กะผมนักเรียนจ่าอากาศปรมินทร์ ชิโนรัตน์เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัดกองร้อยที่2กองพันที่1จบจากโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรี เหตุผลที่กระผมเลือกเหล่าอุตุเพราะชื่นชอบเกี่ยวกับสภาพอากาศครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศภูสมิงเชยโตเหล่าทหารอุตุชั้นปีที่1สังกัดกองร้อยที่2กองพันที่1จบจากโรงเรียนสัมปตวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะว่าอุตุ รวดเร็วถูกต้องทันเวลาครับ
ครับผมก็ขอฝากนะครับเหล่าทหารอุตุนะครับ นักเรียนจ่าอากาศเหล่าทหารอุตุ ไว้ให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยนะครับเผื่อมีการเลือกครั้งต่อไปขอบพระคุณครับ